สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกไอทีวันนี้ทุกท่านนะครับ พบกับคลิป IT อัปเดตเล่าข่าวเกี่ยวกับวงการ IT อัปเดตในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ เราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบรวดเร็วกระชับ ไปลองฟังกันเลยครับผม เริ่มต้นด้วยข่าว Samsung ยืนยันการปิดฉาก Smartphone Galaxy Note Series อย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากมีข่าวลือกันต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ล่าสุดนี้นะครับโลแทมุนนะครับหรือ TM Ro CEO ของ Samsung Electronics Mobile Experience นะครับ ได้พูดคุยกับนักข่าวภายในงาน MWC 2022 ที่จัดขึ้นที่กรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับ โดยได้ประกาศว่า Galaxy Note หลังจากนี้ไปจะออกมาในชื่อ Galaxy S Ultra นั่นหมายความว่าบริษัทจะไม่มีการเปิดตัว Galaxy Note รุ่นใหม่ และจะแทนที่ด้วย Line Up ผลิตภัณฑ์ Galaxy S Ultra นับจากนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ มากันที่ผลกระทบจากสงครามครั้งใหญ่นะครับ Apple Pay และ Google Pay ได้ประกาศระงับการให้บริการชั่วคราวในประเทศรัสเซียนะครับ ส่งผลให้ผู้ใช้รถไฟฟ้ารถ Metro System รถไฟใต้ดินในประเทศรัสเซียและธนาคารประสบปัญหากันจำนวนมากนะครับ เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากนานาประเทศนะครับทำให้ผู้ใช้ชาวรัสเซียจะไม่สามารถใช้บริการ Apple Pay และ Google Pay ได้หลังจากที่ทางสหรัฐได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยคำแถลงจากธนาคารกลางรัสเซียได้บอกไว้ว่าบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของธนาคารในรัสเซียจะไม่สามารถใช้บริการ Apple Pay และ Google Pay ได้ แต่การใช้งานภายในประเทศโดยทั่วไปยังสามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองนะครับ อีกทั้งยังเป็นผลต่อเนื่องให้ Apple นะครับได้มีการประกาศระงับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ภายในประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับ โดย Apple ได้ตัดสินใจ ประกาศ คว่ำบาตรครั้งนี้นะครับ เนื่องด้วยบริษัทกังวลเกี่ยวกับการรุกรานยูเครนของรัสเซียนั่นเองนะครับ นอกจากนี้บริษัทยังให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและ Apple กล่าวว่าจะไม่หยุดประเมินสถานการณ์โดยยังคงติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของตนเองในประเทศรัสเซียรวมถึงดูแลทีมงานทั้งหมดอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันครับผม มาต่อกันที่ MediaTek นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นผู้ผลิตชิปเซ็ตมือถือที่มีส่วนแบ่งการตลาดเยอะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้า Snapdragon ได้ประกาศเปิดตัวชิปเซตรุ่นใหม่สำหรับ Smartphone Android ในชื่อ Dimensity 8000 และ Dimensity 8001 ซึ่งสร้างขึ้นที่กระบวนการผลิตระดับ 5 นาโนเมตร มี CPU Cortex A78 เป็นแกนประมวลผลหลักนะครับ ส่วน GPU จะเป็น Mali G610 MC6 ซึ่งมีความเร็วเพิ่มขึ้นถึง 20% เมื่อเทียบกับ CPU และ GPU รุ่นก่อนนะครับ โดยชิปเซ็ต Dimensity 8000 Series ทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับ Technology การเล่นเกม Hyper Engine 5.0 นะครับ ที่รองรับอัตรา frame rate สูงสุดที่ 170 fps นั่นเองนะครับ อีกทั้งยังมี การปรับปรุงคุณภาพภายใน ไม่ว่าจะเป็นโปรเซสเซอร์ AI Generation ที่ 5 และโมเด็ม 5G Release 6 นะครับ โดยทั้งนี้นะครับชิปเซตใหม่ทั้ง 2 รุ่นจะเปิดตัวภายในไตรมาสแรกของปี 2022 นะครับ โดย Smartphone ที่ได้รับการยืนยันว่าจะใช้ชิปเซต Dimensity 8000 Series ได้แก่ Redmi K50 และ Realme GT Neo 3 เป็นต้นนะครับ หัวเว่ยได้ประกาศจุดยืนภายในงาน MWC 2022 นะครับ โดยทางกัวปิงประธานหมุนเวียนของหัวเว่ยหรือ Rotating Chairman นะครับ ได้มีการพูดคุยกับนักข่าวเกี่ยวกับแผนของบริษัทในการดำเนินกลยุทธ์ด้านโลกาภิวัตน์และการลงทุนเชิงกลยุทธ์ใน Technology ขั้นพื้นฐานนะครับ โดยหัวเว่ยหวังว่าการลงทุนในครั้งนี้ จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันระยะกลางและระยะยาวในตลาดได้ ในขณะเดียวกันก็มีการประกาศว่าจะไม่มีการถอนตัวออกจากตลาดโลกนะครับ โดยกัวปิงได้กล่าวเสริมว่าจะเพิ่มการลงทุนเชิงกลยุทธ์ใน Technology ที่สำคัญอย่างมากควบคู่ไปกับการทำงานด้านสถาปัตยกรรมและซอฟต์แวร์ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ของบริษัทในตลาดโลกนั่นเองนะครับ ข้ามฝั่งมาที่ Apple กันบ้างนะครับ โดยทางบริษัทนะครับ ได้มีการประกาศจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันที่ 8 มีนาคมนี้เวลา 10 นาฬิกา Pacific Time หรือเวลาตีหนึ่งของวันที่ 9 มีนาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับ ภายใต้ธีมงาน Peak Performance ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัว iPhone SE รุ่นใหม่ iPad Air MacBook Air MacBook Pro Mac mini และ iMac 27 นิ้ว รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยสามารถรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ apple.com ครับ ทิปสเตอร์ชื่อดังอย่าง Add-on Leak ได้มีการเผยแพร่ภาพ CAD Render ของ Sony Xperia 1 Mark IV นั่นเองนะครับ โดยจะเห็นได้ว่ามีดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นเดิมอย่าง Xperia 1 Mark III ค่อนข้างมาก โดยเบื้องต้นทราบว่ามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะครับ และชิปเซตที่ใช้คาดว่าจะเป็นชิปเซต Snapdragon 8 Gen 1 มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ โดยที่มีตัวหนึ่งเป็นเลนส์ซูมแบบ Periscope แน่นอน ส่วนรายละเอียดเรื่องสเปคอื่นๆ และวันที่เปิดตัวยังไม่มีการเปิดเผยในตอนนี้ครับ ทิ้งท้ายกันด้วยภาพ Official Press Render ของ Samsung Galaxy A33 5G Smartphone น้องเล็กรุ่นใหม่ที่ Samsung เตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ มีอัตรา refresh rate 90 Hz ชิปเซ็ตที่ใช้คาดว่าจะเป็น Samsung Exynos 1002 นะครับ มี RAM 6 ROM 128 และมีกล้องหลัง 4 ตัวพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนั่นเองนะครับ มีแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์และระบบชาร์จ 25 วัตต์ นอกจากนี้ยังพ่วงมาด้วยน้องเล็กสุดของตระกูล A Series อย่าง Samsung Galaxy A13 ที่รอบนี้มาพร้อมสเปคจัดเต็มมากขึ้นด้วยหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ที่อัปเกรดความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้ว และยังมีอัตรา refresh rate ถึง 90 Hz นะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้คาดว่าจะเป็น Exynos 850 มีให้เลือกใน RAM 4 GB 6 GB และ ROM 64 GB 128 GB นะครับ กล้องหลัง 4 ตัวเป็นกล้องหลังความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide 5 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro กับ Depth Vision 2 ล้านพิกเซล โดยมีกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์และระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ซึ่งคาดว่าทั้ง 2 รุ่นจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในเดือนมีนาคมนี้ครับผม